เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ในการนี้ทรงพระดำเนินนำข้าราชการ นักเรียนนายร้อย นักเรียนเตรียมทหารและครอบครัวที่เข้าร่วมการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกมินิมาราธอนและไตรกีฬา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะทาง สองพัน เมตร บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำวัดพระฉาย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกมินิมาราธอนและไตรกีฬาเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและให้เกิดสุขภาวะสี่มิติหลักได้แก่ สุขภาวะทางกาย สุขภาวะทางจิต สุขภาวะทางสังคม และสุขภาวะทางปัญญา ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การสร้างเครือข่ายสุขภาพและพัฒนาสัมพันธ์ระดับบุคคลและหน่วยงานอย่างยั่งยืนในอนาคต ซึ่งได้ดำเนินการจัดการแข่งขันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เช่นผู้เข้าร่วมการแข่งขันต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วอย่างน้อย สอง เข็ม การวิ่งตามกันให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย ห้า เมตร โอกาสนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทยน้ำจืด เก้า ชนิด ลงในอ่างเก็บน้ำวัดพระฉาย ซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมจัดถวาย ประกอบด้วยปลาตะเพียนทอง ปลาตะเพียนขาว ปลากระโห้ ปลาเทโพ ปลากระแห ปลาสร้อยขาวปลาแก้มช้ำ ปลายี่สกไทย และปลาพงรวม เก้าสิบเก้า ตัว เพื่อขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ และรักษาระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ พร้อมกับทอดพระเนตรผลผลิตด้านการเกษตรจากโครงการพระราชดำริในพื้นที่ เช่นผักผลไม้สด จากโครงการทหารพันธุ์ดีกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และนมสดพาสเจอไรส์โครงการเกษตรรวมใจ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก ตลอดจนผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารของชุมชนใกล้เคียง จากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกมินิมาราธอนประเภทต่างๆได้แก่ระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร ระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร และการเดินเพื่อสุขภาพสำหรับครอบครัวระยะทาง สามจุดสอง กิโลเมตร รวมทั้งผู้ชนะเลิศการแข่งขันไอออนคาเดตผู้ชนะเลิศการแข่งขันไตรกีฬาประเภททีม และผู้ชนะเลิศการแข่งขันไตรกีฬาประเภทเดี่ยว ทั้งนี้รายได้จากการจัดการแข่งขันจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยต่อไป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์สุรพลสุวรรณ ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สันนิษฐานกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สิริอายุได้ ห้าสิบสาม ปี รองศาสตราจารย์สุรพลสุวรรณเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายสุวิทย์กับนางยุพินสุวรรณ สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนราชสัทธาวิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลก จากนั้นได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีสาขาดุริยางค์ไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เริ่มเป็นลูกจ้างแผนกดนตรีไทยกรมประชาสัมพันธ์ จากนั้นได้บรรจุเข้ารับราชการแผนกดนตรีไทยกรมประชาสัมพันธ์ ต่อมาได้มาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มีผลงานด้านการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยทั้งในและต่างประเทศ เช่นประธานการจัดงานครูดนตรีไทยอาวุโสแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และงานวิสิตศิลปินปิ่นสยาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน